นะคะ คุณแม่จ๋า พาคุณไปเดินออกกำลังกายนะคะ อ้าวยืดเส้นยืดสายกันหน่อย เอาเดิน เดินออกกำลังกายยามเย็นนะครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆค่อย โอ้นะคะบรรยากาศ <laughs> ยามเย็นกับของขุนทรัพย์นะคะ พาน้องออกมาเดินออกกำลังกายรอคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาไปไหนอ่ะ พาน้องเดินออกกำลังกายกันนะคะ คุณแม่จ๋า นะคะ ตอนเย็นพาน้องออกเดินกำลังกายครับ ค่อยๆเดิน แล้วก็อารมณ์เดาะเดาะเดาะทันนะ เออ ขุนทรัพย์ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ นี่นะคะ ขุนทรัพย์สุดหล่อนะคะ ออกกำลังกายยามเย็นนะคะ คุณแม่จ๋า นี่มาฝั่งนี้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เดินไปไหนก็เดินเถอะ <laughs> ค่อยๆเดิน พูดคุยกับน้องได้ครับนะคะ พาน้องออกกำลังกายยามเย็นนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ <laughs> เอาเลี้ยงตัวเองนะคะ ทรัพย์เลี้ยงตัวเองนะคะ วันนี้ อ๋อ รถมา อ้าว โอ้ย แม่ขวัญลืมใส่รองเท้ามา บรรยากาศคืนร้อนมากนะคะคุณแม่ โอ้ นะคะ บรรยากาศทุ่งนา ยามเย็นนะคะ พาขุนทรัพย์มายืดเส้นยืดสายนะคะ มันลืมใส่รองเท้ามา คอยก่อน คอยก่อน พอดีมีเศษหิน จะกวาดเศษหินออกให้น้องนะคะ อ้าว รถมา รถมา แม่ขวัญหลบก่อนนะคะ นี่ หันตูด ดูตูดทรัพย์ก่อนนะ <laughs> พาน้องออกกำลังกายครับนะคะ พ่อกวาดแล้ว คอมเมนต์ทักทายยามเย็นกันได้ครับนะคะ ขุนทรัพย์เลี้ยงตัวเองนะคะคุณแม่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับนู่นนะคะ บริเวณนี้ติดถนนใหญ่นะคะคุณแม่ ทุ่งนา ครับ นู่นนะคะบริการ กวาดถนนให้ขุนทรัพย์นะคะ ว่าหินเยอะนะคะ นี่นะคะเอ็นตึงดังก๊อกใหญ่เลย นี่ ลงมา ชมริมทางก่อนพ่อ นี่นะคะ เวลาเดินออกกำลังกายน้องก็จะ ประมาณนี้ค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ก่อนจะถึงบ้านก่อนจะเดินได้นะคะ สำรวจก่อนนะคะนานๆออกมาทีเช้าเย็น พอเรียกแล้ว มาเดิน มาเร็วออกเดินมาแล้ว ค่อยๆเดิน สงสัยจะไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะคะคุณแม่จ๋า นู่นนะคะเป้าหมายอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงพ่อควานกวาดให้น้องนะคะแต่ทรัพย์ก็อยู่ตรงนี้เองนะคะ ใกล้จะถึงเป้าหมายไหมเนาะวันนี้จะถึงเป้าหมายไหมเนี่ย เดินแล้ว ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหน่อย ถึงไหมนะจะถึงเป้าหมายไหมนะวันนี้ เดินล่ะ ตั้งท่านานนะคะก่อนจะเดินนะคะ ไปแล้วไปแล้ว พ่ออยู่นู่น ยังฟินกับการทาน พูดคุยกับน้องได้ครับนะคะ พูดคุยกับน้องขุนทรัพย์ได้ค่ะนะคะ ตอนนี้พาน้องเดินออกกำลังกายก่อนเนาะนะคะ โอ้รถมา ดีนะไม่มาทางนี้ สวัสดีคุณทรัพย์เดี๋ยวแม่ให้ทางโอนให้ได้ค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ขวัญพาน้องออกกำลังกายก่อนเนาะนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ขวัญให้น้องกลับไปถึงที่เดี๋ยวแม่ขวัญป้อนให้ค่ะขอบพระคุณนะคะ พาน้องยืดเส้นยืดสายยามเย็นค่ะคุณแม่จ๋า ก่อนจะถึงที่ก็คงนานนะคะ เร็วๆนะใครอยากทานกล้วยเนี่ยมีคุณแม่เมตตากล้วยแล้วอดตีคง โอ้รถมารถเสียงดังแต่ รถเบิ้ลมาเร็วนั่นด้วยตุ๊บตุ๊บ อืม รถซิ่งมาไกลเลย เดี๋ยวซับตกใจ บอกว่าใครอยากทานกล้วยเอ็นมาเลยนะคะคุณแม่เดี๋ยวให้พ่อจับนะคะเพราะว่ารถเสียงดัง น้องตกใจ อ่า เออโอ้ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เอ็นดูน้องขุนทรัพย์ครับนะคะ มาแล้วคนเก่งค่ะอยากทานกล้วยออกกำลังกายได้นะ อึ๊บ ชะงักนะคะ ไปแล้วไปแล้วนู่นเป้าหมายใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะได้ตีโค้งแล้วเนี่ย เออ โอ้ เก่งจังเลย ชะงัก แล้วก็หยุดนะคะ แค่ ธนสวัสดีให้แม่แล้วนะคะค่ะนะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวแม่พรป้อนให้นะคะ เดี๋ยวให้น้องกลับ <laughs> ที่ซองก่อนนะคะคุณแม่ พอดีพาน้องเดินนะคะ มาเด้อใครอยากทานกล้วย มาเร็วมาเร็ว
มามา
ใครอยากทานกล้วยมานะ เออ
มามา มาเดินมาแล้ว
มืดมาแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มืดมาแล้ว
มามา
โอ้บรรยากาศยามเย็นนะคะ
มามาเดินมา
ท้องฟ้าสวยมากนะคะ คุณแม่จ๋า
มามา
มีการฮือด้วย เอากลับบ้านแล้ว ทำตาหยิก รถเริ่มมาแล้วเนี่ย
มามา
มามา เออมา ห่วงกินอยู่ มานะ ใครจะเดิน <laughs> เดินบ่อยๆจะได้แข็งแรงจ้าค่ะ คุณแม่จ๋า มาเด้อ ใครอยากทานกล้วย อึ๊บ อึ๊บ มาเร็ว มาเร็ว อ๋อค่ะ แค่เดินแค่นี้ก็เป็นชั่วโมงได้นะคะคุณแม่ โอ้รถมาอีกแล้วนะคะ อยู่หลัง เดี๋ยวน้องเดินเร็วไม่พอเดินไม่ทันนะคะ โอ้บรรยากาศ เย็นสบาย ไปแล้วไปแล้ว พ่อยังกินอยู่เลย รถมาเยอะแล้วเนี่ย ซับปะ เร็วๆ รถมาแล้ว กินกล้วยดีกว่า ยังหวงอยู่พ่อ รถยิ่งขี่ซิ่งด้วย หลบรถก่อนนะคะ
เครื่องนั่นแหละ เอาที่เครื่องนั่น
<laughs> โอ้ นะคะ เสียงรถดัง แม่ไปรอเอากล้วยนะ แม่ไปทานกล้วยดีกว่า ไปก่อนดีกว่า ดู มันยังไม่ขาด เอาว่าอะไรไปเต้นนี่ เครือเถายังไม่ขาดเลย ดูพ่อ ยาวเหยียด <laughs> ดูนะคะ ไปกินกล้วยก่อนนะ ไปก่อนนะ แต่ละยังกลืนไม่ต้องละ เออ เออ อ๋อ รถเริ่มมาอีกแล้วนะคะ ตกใจเสียงเด็กร้อง อะไรลูก เอนหูฟังนะคะ เขาร้อง เขาเป็นไรนะ เขาร้องอ่ะ แม่ไปรอแล้วนะ ไปเอากล้วยดีกว่า ไปแล้วเด้อ นะคะ ต้องเดินก่อนซับนะคะ แม่ไปเอากล้วยแล้วนะ เออ กล้วยหนูเนี่ย มีคุณแม่ใจดีเมตตาเนี่ย เร็วๆ ฟ้ามืดมาแล้วนู่นน่ะ รถก็เยอะแล้วลูก เร็วๆ <laughs> นี่นะคะ เวลาน้องเดินน้องก็จะเป็นชั่วโมงได้นะคะ คุณแม่ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย พ่อนะ อย่าดุผม แม่ไปรออยู่บ้านนะ ไปเอากล้วยก่อนดีกว่านะคะ ไปกินกล้วยดีกว่านะคะ ไปกินกล้วยดีกว่านะคะ ไปรอน้อง พอดีฝนจะมาแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า เดี๋ยวแม่ควานไปรอน้องที่นู่นเนาะนะคะ เสียงลมมา